สวัสดีจ้า เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่จ้า มาจ้า มากินพิซซ่ากับยายติ๋วนะคะ ร้อนๆเลยจ้า ลูกสาวเพิ่งซื้อมาจ้า มาเด้อค่ะเด้อ น้องผ้าเอาไปชิ้นหนึ่งละ ยายจะสองชิ้นไม่ได้กินนานแล้วนะคะ อุ้ยร้อนๆเลยค่ะ ชีส
เออก็เพจทอด
แฮมหน้าแฮม ชีสนะคะ
เออ
มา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 
ไม่ใช่หนูซื้อเหรอ
หนูไม่ได้ซื้อ
อืม อร่อยมากเลยค่ะ
ใช่เหรอ เธอไม่น่าจะแจก
อืม มาเด้อ มาเด้อ มากิน กินน้ำยายติ๋วจ้ะ ยายติ๋วนี่กินแทนเขาบ่ได้เด้อค่ะพิซซ่า กินเป็นขนมได้จ้ะ
ตอนแรกอะ
อืม
ตอนแรก แต่ว่าครูจะให้
ขนมแจกขนมแล้วทำไมหนูต้องซื้อขนมกิน
มือยายติ๋วล้างแล้วเด้อ
อืม
มาจ้ะ กินด้วยกัน กินด้วยกัน หน้าเน้นๆเลย แฮมจะแฮม อืม ยุ่ง กลางคืนก็ยุ่ง โดนละบ่ได้พาพี่น้องมากิน พิซซ่า <laughs> แซ่บจ้ะ
ไปแล้วใช่ไหมเหมือนว่าครู เอทีเลยมีบริการเปิดไฟให้ฟังเพลงด้วย ไฟไฟในกล้องอะเหมือนเราอยู่ในเขาอะ
แก้วโกกย้ายบ่มีเด้อก็สิยำยังไง มีแต่ข้างหน้า ฟันเหลือแต่ข้างหน้า ออกข้างละสองเล่ม แซ่บจ้ะ ขออีกกินหนึ่ง โอ้ยพี่น้องจ๋า หน้าเพิ่นทะลัก โดนลงนี่ อัน เปลี่ยนมือจับบ่แม่นอย่างไดค่ะฮ้อนค่ะ
เอามาร้อนๆออกจากเตาใหม่ๆ
ร้อนๆอยู่เลยนะคะอบจากเตาร้อนๆเลยค่ะ
น้องพาวกินแล้วแปรงฟันเลยนะลูกถ้าหนูไม่กลับไปอาบน้ำที่นู่นเลยนะ กินให้อิ่มเลยแล้วจะกินข้าวอีกไหมนี่ ไม่รู้ น้องพาวดูไปหาลุงแอสิอะ ลุงแอเป็นยังไงมั่ง
เดี๋ยวขอจบคลิปนะคะนะ ขอบคุณทุก love ทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะมากินพิซซ่ากับยายติ๋วจ้า อร่อยมากค่ะ บ๊ายบาย love ๆทุกคนนะคะ